สวัสดีค่ะ เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องนะคะ ตัว M-5 ค่ะ ตัวสวิตช์เปิดเครื่องนะคะ จะอยู่ด้านหลังค่ะ เขาจะเป็นเหมือนสวิตช์คันเอาท์ค่ะ เราก็จะทำการยกตัวคันเอาท์ขึ้น ตัวเครื่องก็จะทำการเปิดค่ะ ที่หน้าจอนะคะก็จะเป็นแบบทัชสกรีนค่ะ เราสามารถกดเลือกได้เลย ถ้าตัวแรกค่ะก็จะเป็น clean ตัวนี้ไว้สำหรับล้าง ตัวที่สอง auto ก็คือกดไว้สำหรับทำไอศครีมค่ะ ตัวสุดท้ายเซตตัวนี้ค่ะ เราสามารถเข้าไปเซตตัวอุณหภูมิของไอศครีมได้นะคะ แล้วก็มาเซตตัวอุณหภูมิด้านนี้ได้เลยค่ะ แนะนำว่าควรที่จะใช้อยู่ที่ประมาณลบแปดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ที่มันสูงกว่านี้ค่ะ ก็สามารถเพิ่มได้ แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มไปที่อุณหภูมิที่สูง ตัวเครื่องก็จะใช้เวลาในการทำความเย็นนานขึ้นมาค่ะ หลังจากที่เราเซตเรียบร้อยเราก็แค่กดกลับค่ะ เทวัตถุดิบลงไปนะคะ แล้วก็จะทำการกด auto ตัวเครื่องก็จะเริ่มทำงานค่ะ อุณหภูมิ อุณหภูมิที่เราเห็นนะคะ เขาก็จะลดลงเรื่อยๆ ไปจนถึงที่เราตั้งอุณหภูมิค่ะ หลังจากที่เราได้อุณหภูมิแล้ว ตัวเครื่องก็จะมีการร้องค่ะ เราสามารถกดบริเวณนี้ได้เลยค่ะ จะเป็นการดันไอศครีมออกมานะคะ การดันไอศครีมก็จะมีสองโหมด จะเป็นโหมดกระต่ายกระเต่าค่ะ กระต่ายก็จะดันออกมาแรงหน่อย แต่ถ้าเรากดไม่ทันสามารถกดหนึ่งครั้งเพื่อให้เป็นเต่า ใบพัดก็จะหมุนช้าลงค่ะ หลังจากที่เราดันไอศครีมออกมาครบแล้ว เราก็กดตัวนี้ค่ะ back กลับไปที่หน้าจอเหมือนเดิม หากมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถติดต่อเราได้ที่ Line มี at sign ด้านหน้านะคะ Clubsweety ค่ะ